อันนี้คือโบสถ์ของเมืองโอมามาเกานะครับ ข้างหน้านี่ครับ ที่เป็นรูปหัวหอมครับ
พาไปงานเบียร์เฟสติวัล วางไปแล้วเต็นท์ไม่เต็มเข้าไม่ได้
มันขี่ลูกมัน
มันไม่ตีกันดี แล้วแม่งโต๊ะแม่งจองไม่ได้ มีตั๋วผีคนละ5,000มันเข้าไปในงานได้แต่มันเข้าไปในบูธที่เขามี7บูธไม่ได้ เราจะกลับเข้าไปในเมือง
อันนั้นโบสถ์เหรอ
มาถ่ายรูป
อันนั้นโบสถ์เหรอ
ยุ
อันนั้นโบสถ์เหรอ
สวยรูปนี้สวย มาผมหามุมให้
จับมุม
ที่จับมุมอยู่ พ่อมานี่แล้ว
คุณอยากหาโต๊ะนะ ถ้าหาโต๊ะเย็นนี้คืนละคนละ5,000เอาไหม โต๊ะกินเบียร์ครับสำหรับงาน เบียร์ Festival Oktober Festival